สวัสดีค่ะ ในเช้าวันนี้ที่สายแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์ได้ผ้า อันนี้เป็นผ้าไหมสีอิฐนะคะทุกคน เป็นไหม สี่เส้น เนื้อละเอียด แต่สีมันเนี่ยมันเป็นสีอิฐเนาะ ดูในภาพก็จะเป็น จัดจ้านนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นถ้าดูอย่างนี้ก็ สีก็สุภาพดีอยู่ แต่อันนี้จะออก ถ้าดูในกล้องก็จะ แจ๊ดไปนิดนึงนะคะ แต่ของจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะสี จะสุภาพกว่านั้นอยู่ แต่ว่าปัญหาของมันก็คือ มีตำหนินะคะ เป็นจุดๆๆๆ ถ้าดูอย่างนี้ก็ ไร้ทางแก้ไขนะคะ ถ้าเราจะไปลงทุนตัดชุดใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นชุดที่มีตำหนิทันทีนะคะ อันนี้เมย์ก็เลยจะเอา มา แปรรูปนะคะ ตัดให้มันเป็นชุด เมย์จะเอามาออกแบบให้มันเป็นชุดที่ หาตำหนิไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเมย์กำลังจะลงมือทำดูซิว่ามันจะหาตำหนิไม่เจอ คือแบบ ลบรอยตำหนินะคะ ต้องหาตัวช่วยเข้ามานะคะ ไม่ใช่ตัวของมันเองไม่สามารถจะลบรอยตำหนิได้นะคะ แต่ว่าเราจะหาผ้าอื่นเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อให้ ชุดนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ออกงานได้จริงๆนะคะ อันนี้เป็นการดีไซน์ ผ้าความจริงผ้านี้เป็นผ้าที่ดีมากนะคะ เป็นผ้าไหมคุณภาพดี แต่ว่าตอนนี้นางมีตำหนินิดหน่อยนะคะ ก็ เมย์ก็จะดีไซน์ให้มันเป็นชุดที่ออกงานได้จริงๆ โดยไม่มีตำหนิเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลำพังตัวของเขาเองจะช่วยตัวเองไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเอาผ้าอื่นเข้ามาช่วยนะคะ เมย์เตรียมผ้าที่จะเข้ามาช่วยไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าลูกไม้ คุณภาพดีอีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อไปชุดนี้จะสำเร็จออกมานะคะ แต่วันนี้เมย์ก็มาเกริ่นให้ฟังว่าเมย์จะดีไซน์ผ้า สีแบบนี้ ซึ่งก็สวยได้ยากนะคะ ถ้าเป็นทั่วๆไปเนาะ แต่ จะเอาผ้าอื่นเข้ามาช่วย อันนี้เมย์เอามาวางควบกันแล้วมันก็สีมันจะต่างกันนิดนึง แต่เดี๋ยวเมย์อาจจะไปหาผ้าสีที่ใกล้เคียงกว่านี้มานะคะ เพื่อทำให้ชุดนี้สวยแล้วก็ดูดีมีราคาขึ้นมานะคะ เพราะจริงๆพื้นฐานของเขาเป็นผ้าคุณภาพดีนะคะ เอาละวันนี้เมย์ก็แนะนำผ้าคุณภาพดีแต่มีตำหนินิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปลบรอยตำหนิ ลำพังตัวของเขาเองไม่สามารถจะลบได้เนื่องจากว่าตำหนิที่เกิดขึ้นกับผ้าชิ้นนี้ ก็ปกคลุมทุกพื้นที่นะคะก็ไม่สามารถจะหลบเลี่ยงได้เพราะฉะนั้น เราจะเอาผ้าอื่นมาช่วยนะคะเพื่อให้เขา ชุดนี้สมบูรณ์แบบ ยิ่งขึ้นนะคะ ช่างเท่านั้นนะคะที่จะสามารถแต่คนอื่นจะทำไม่ได้เนาะ อันนี้ก็พอเมย์นึกถึงดีไซน์ชุดนี้ชุดที่มีตำหนิแล้วก็ มันทำให้เมย์มองเห็นชีวิตของคนเนาะชีวิตของคนที่ ที่มีตำหนินะคะชีวิตของคนจริงๆพวกเราเกิดมาทุกคนไม่ได้ไม่ได้สมบูรณ์นะทุกคนไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะทุกคนก็อาจจะมีข้อผิดพลาดมีตำหนิ มีข้อด้อยข้อดีที่เราต้องมองข้ามก็ไม่ได้เพราะมันยังไงมันก็ยังคงอยู่ในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้น เมย์ก็ลองมองเปรียบเทียบกับผ้าชิ้นนี้นะคะผ้าชิ้นนี้กับอันนี้ ตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถจะลบรอยตำหนิให้ตัวเองได้นะคะ แต่ผ้าชิ้นนี้ จะไปลบรอยตำหนิให้ชิ้นนี้ได้ อย่างสิ้นเชิงแน่นอนนะคะเดี๋ยวดูตอนต่อไปที่เมย์จะออกแบบมาเสร็จแล้วนะคะ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันบางครั้งตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ทำให้ตัวเองสมบูรณ์ไม่ได้นะคะแต่บางทีก็จะมีคนอื่น เข้ามาช่วยให้เราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าเหล็กรับเหล็กได้ฉันใดเพื่อนก็รับ เพื่อนได้ฉันนั้นก็คือมันก็เหมือนคำที่ว่า คำตำหนิของมิตรอะไรนะการเตือนสติของมิตรดีก็ดีกว่าการจุมพิตของศัตรูนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวของเรานี่แหละจะเป็น คนที่เสริมสร้างให้เราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็เหมือนผ้าชิ้นนี้นะคะเพราะว่าลำพังตัวของเขาเองไม่สามารถจะสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองแต่ผ้าอีกชิ้นหนึ่งจะมาทำให้อีกชิ้นหนึ่งสมบูรณ์ได้ อันนี้ก็เปรียบเสมือนชีวิตของคนเรานะคะอันนี้ตัวเองเป็นสามารถจะดีไซน์ได้เนอะตัวเองก็เลยมองไปที่การชีวิตด้วยเช่นเดียวกันว่าเราก็สามารถที่จะ เพราะว่าบางบางคนไม่สามารถจะลบรอยตำหนิของตัวเองได้จริงๆนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะแต่ว่า เพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าคนแฟนสามีภรรยาเงี้ยจะตกแต่งให้กันสวยงามมากยิ่งขึ้น อันนั้นก็จะเป็นความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นจาก สองสามคนนะคะไม่ใช่คนเดียวเนาะคนเดียวไม่สามารถสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองก็จะอาศัยคนอื่น